การจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายในชีวิต ชีวิตของเรามีเป้าหมายมากมาย แต่เวลาและทรัพยากรนั้นมีอยู่อย่างจำกัด การจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายจึงเป็นทักษะที่สำคัญที่จะช่วยให้เรานั้นใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข ต่อไปนี้คือขั้นตอนในการจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายในชีวิต 1. สำรวจตนเอง เริ่มต้นด้วยการทบทวนค่านิยม ความเชื่อ และสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตของคุณ ถามตนเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขและรู้สึกมีคุณค่า 2. เขียนเป้าหมายทั้งหมด ระดมความคิดและเขียนเป้าหมายทั้งหมดที่คุณต้องการใช้ในชีวิต ทั้งระยะสั้นและระยะยาว โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นไปได้ว่าจะทำเป้าหมายนั้นสำเร็จหรือไม่ก็ตาม 3. แบ่งหมวดหมู่ จัดกลุ่มเป้าหมายตามหมวดหมู่ เช่น อาชีพ การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ การพัฒนาตนเอง เพื่อให้เห็นภาพรวมได้อย่างชัดเจน 4. ประเมินความสำคัญ พิจารณาแต่ละเป้าหมายว่ามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนต่อชีวิตของคุณ ใช้เกณฑ์หรือผลกระทบระยะยาวให้สอดคล้องกับค่านิยมและความเร่งด่วน 5. วิเคราะห์ทรัพยากร ประเมินสินทรัพย์ที่มี ทั้งเวลา เงิน พลังงาน และความสามารถ เพื่อดูว่าเป้าหมายใดนั้นเป็นไปได้จริงในปัจจุบัน 6. จัดลำดับความสำคัญ จัดเรียงเป้าหมายตามความสำคัญ โดยคำนึงถึงทั้งความสำคัญและความเป็นไปได้ เลือกเป้าหมายที่สำคัญที่สุดและเป็นไปได้จริงมาเสียก่อน 7. วางแผนและปฏิบัติ สร้างแผนปฏิบัติ การสร้างแผนปฏิบัติสำหรับเป้าหมายมีความสำคัญสูงที่สุด โดยแบ่งเป็นขั้นตอนย่อยๆ และกำหนดระยะเวลา 8. ทบทวนและปรับเปลี่ยนแผนการ ทบทวนความสำคัญของเป้าหมายทั้งระยะสั้น ระยะยาว เพราะสถานการณ์และความเป็นไปได้นั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดการเดินทางของเรา การจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายช่วยให้เรานั้นโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นจริงๆในชีวิต ทำให้เราใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม พึงระลึกว่าชีวิตมีความยืดหยุ่น อย่ากดดันตนเองมากเกินไป และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจช่วยให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้น และเทคนิคการจัดการเป้าหมายคือ ให้คนเลือก 5 เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในวันนั้นมา และเขียนลำดับความสำคัญว่า อะไรสำคัญที่สุด อะไรสำคัญรองลงมา เช่น 1 วันนี้ผมมีเป้าหมายว่าผมจะต้องออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ทำงานบ้าน และไปทำงาน ซึ่ง 4 เป้าหมายนี้ ผมจะต้องจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรนั้นสำคัญที่สุด ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการทำงาน 2 คือการออกกำลังกาย และ 3 คือการอ่านหนังสือ 4 การทำงานบ้าน ซึ่งการแบ่งเป้าหมายนั้นจะต้องคำนึงถึง 2 อย่างดังนี้ 1. ความเร่งด่วน อะไรที่เร่งด่วนต้องทำให้เสร็จเร็ว หรือต้องทำณตอนนี้ 2. ความสำคัญ อะไรนั้นสำคัญที่สุดสำหรับเรา สำคัญที่สุดสำหรับค่านิยมของเรา ซึ่งการทำงานนั้นเป็นสิ่งที่เร่งด่วน เพราะถ้าเราไปทำงานสาย เราอาจจะโดนหัวหน้าต่อว่าได้ และการทำงานก็สำคัญต่อชีวิตเรามาก